เจนนี่โผล่ร่วมงานแต่งทั้งๆที่ไม่ได้รับเชิญ ก่อนรู้ความจริงพีคมาก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก้าวข้ามผ่านทุกดราม่าจนปัจจุบันทางด้าน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นที่รักของใครหลายๆคนโดยความจริงใจ กตัญญูเลี้ยงดูครอบครัว โดยหลายๆคนคงทราบว่า เจนนี่ เติบโตมาจากครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างลำบาก เร่ขายของกับแม่และน้องสาวสามคนแม่ลูกนอนข้างศาลา เรียกได้ว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบากมากๆเลยทีเดียว จนกระทั่งได้ทำเพลงได้หมดถ้าสดชื่น และกลายเป็นชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ล่าสุดทางด้าน เจนนี่ เซอร์ไพรส์งานแต่งเพื่อนสมัยเรียน โดยงานนี้เธอได้ไปเองโดยมีเพื่อนไม่ได้ชวนด้วย เนื่องจากว่าเพื่อนเกรงใจไม่กล้าชวน โดยเจนนี่ได้เข้าไปร่วมงานแต่งและต้องบอกเลยว่าแฮปปี้สุดๆเต้นแบบสนุกสุดเหวี่ยง โดยเจนนี่ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเพื่อนสมัยเรียนแต่งงานเพื่อนไม่กล้าชวนมาเซอร์ไพรส์เองจบ